แต่หากพูดถึงสวมีสวอีกหนึ่งท่านวันนี้ที่ออกมาแสดงความชัดเจนและก็บอกว่าชัดมากเลยทีเดียวสวเฉลิมชัยเฟื่องคอนนะครับบอกแบบนี้บอกว่าถ้าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับไม่สามารถรวมเสียงได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปไม่ต้องมาพึ่งสวนะครับในการรวบโหวตนายกรัฐมนตรีมองว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งแรกเนี่ยอาจจะเลือกไม่ได้ด้วยครับ เรื่องนี้นายเฉลิมชัยเฟื่องคอนสมาชิกวุฒิสภาได้กล่าวแสดงจุดยืนถึงสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหลังจากทางพรรคก้าวไกลได้ประกาศรวมเสียงกับพรรคเพื่อไทยและฝ่ายค้านเดิมตอนนี้ห้าพรรคคาดว่าอยู่ที่ประมาณสามร้อยเก้าเสียงแต่ข่าวล่าสุดนะคุณสรันทรตอนนี้ได้ถึงสามร้อยสิบเสียงแล้วนะครับ เมื่อพรรคเสียงข้างมากรวมกันได้แล้วแต่มีการระบุว่าจะให้สวลงคะแนนให้ด้วยนั้นตนเป็นสวมาสี่ปีก็มองว่าเป็นไปไม่ได้โดยพรรคที่จะเป็นรัฐบาลต้องไปหาเสียงให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเองเสียก่อนนะครับอย่ามาหวังพึ่งเสียงของสวโดยจะไปเอาพรรคภูมิใจไทยมาร่วมก็ได้แล้วส่วนสวจะได้ปิดสวิตช์สวไปเลยเพราะว่าเสียงสวมีการงดออกเสียงก็จะทำให้เสียงไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงอยู่แล้วนะฮะอันนี้คือการตอบแบบเข้มๆเลยนะครับถัดมาสวเฉลิมชัยเฟื่องคอนยอมรับว่ามีสวแบ่งออกเป็นกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นสวอิสระไม่ถึงยี่สิบคนเวลาลงมติจริงก็ไม่รู้ว่าจะอิสระหรือไม่พร้อมกับมีการยกตัวอย่างมีข้อเสนอให้ตัดอำนาจสวยี่สิบสามสวก็เห็นด้วยแต่กลุ่มนี้อาจจะงดออกเสียงในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีและจะเอายี่สิบสามคนมาบอกว่ามาโหวตเสียงข้างมากไม่ได้นะครับดังนั้นเขาต้องรวมเสียงให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงไม่เช่นนั้นก็ไม่ผ่านถ้ารัฐสภาเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งแรกไม่ได้พรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องไปหาพรรคอื่นมารวมให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเพื่อเลือกครั้งที่สองอีกครั้งหนึ่งซึ่งสวทุกคนก็มีอิสระนะครับปิดท้ายสวเฉลิมชัยเฟื่องคอนยังได้ยืนยันว่าส่วนตัวมีจุดยืนที่ชัดเจนฝ่ายใดรวบรวมเสียงข้างมากเกินสองร้อยห้าสิบเสียงจะโหวตให้ฝ่ายนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีแม้จะเป็นคนของพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลก็พร้อมที่จะโหวตให้แต่กับสวคนอื่นๆไม่กล้าที่จะการันตีว่ามีความคิดในแบบเดียวกันกับในส่วนของคุณเฉลิมชัยเฟื่องคอนหรือไม่นะฮะคุณผู้ชมนี่คือความเข้มข้นเช้านี้